วันนี้เรามาดูการถักงานแบบไปกลับ ซึ่งก็คือการถักที่ต้องมีการพลิกงานทุกครั้งเมื่อถักจบแถวนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างผังลายของชิ้นงานแบบพลิกกลับกันค่ะ ตามตัวอย่างนี้เป็นการถักลายคอทอหรือลาย X ค่ะ ด้านล่างก็คือโซ่ฐานค่ะ โซ่ด้านข้างตรงนี้คือโซ่เริ่มต้นแถว หรือโซ่ที่เราข้ามไปก่อนจะถักหลักแรกค่ะ ซึ่งจำนวนจะแตกต่างกันตามแต่ละลายถักค่ะ ส่วนโซ่ตรงด้านข้างของแต่ละแถวก็คือโซ่เริ่มต้นแถวค่ะ ตัวเลขด้านข้างก็จะบอกแถวที่ค่ะ วิธีดูทิศทางการถักก็จะดูจากโซ่เริ่มต้นแถวค่ะ คือแต่ละแถวจะเริ่มถักจากฝั่งที่มีโซ่เริ่มต้นแถวค่ะ เพราะฉะนั้นทิศทางการถักของแพทเทิร์นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากถักโซ่ฐานแล้วก็ถักตามทิศนี้ค่ะ ด้านหน้าของโซ่ก็จะมีเส้นไหมสองเส้นเป็นรูปตัว วี ค่ะ พอเราจับโซ่นอนแบบนี้นะคะ ก็จะมีเส้นไหมอยู่สองเส้นค่ะ ก็คือเส้นด้านล่างนะคะ เป็นห่วงล่างค่ะ กับเส้นด้านบนเป็นห่วงบน เมื่อพลิกดูด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเส้นไหมตรงกลางหนึ่งเส้นค่ะ โดยปกติแล้วเราจะไม่เริ่มถักลงในโซ่แรกนะคะ แต่จะเริ่มถักในโซ่ที่สองเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มแทงเข็มในโซ่ที่เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแพทเทิร์นระบุ หรือขึ้นอยู่กับลายที่เราต้องการจะถักค่ะ เช่น ถ้าต้องการถักลายคอทอหรือลาย X ก็จะเริ่มแทงเข็มในโซ่ที่สองจากเข็ม ลายครึ่งพอหนึ่งคอหรือลาย T ก็จะเริ่มถักในโซ่ที่สาม ส่วนลายพอหนึ่งคอหรือลาย F ก็จะถักในโซ่ที่สี่จากเข็มค่ะ การแทงเข็มลงบนโซ่ก็จะมีอยู่สามแบบค่ะ ซึ่งสามารถเลือกใช้ตามความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ ไม่มีถูกผิด วิธีแรกก็จะแทงเข็มใต้ห่วงบนห่วงเดียวค่ะ วิธีที่สองก็จะแทงเข็มใต้สองห่วง ก็คือใต้ห่วงบนและห่วงทางด้านหลังของโซ่ค่ะ และวิธีสุดท้ายก็จะแทงเข็มใต้ห่วงด้านหลังของโซ่แค่ห่วงเดียวค่ะ ก็จะพลิกโซ่ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะแทงเข็มใต้ห่วงตรงกลางนี้ค่ะ ถ้าเป็นลาย X ก็จะแทงเข็มใต้ห่วงที่สองนี้ค่ะ ก็คือข้ามห่วงแรกไปนั่นเอง ซึ่งการแทงเข็มทั้งสามแบบก็จะได้ฐานของงานที่ต่างกันค่ะ มาดูเปรียบเทียบกันนะคะ ชิ้นนี้ถักด้วยการแทงเข็มใต้ห่วงบนค่ะ ด้านล่างก็จะออกมาแบบนี้ แบบที่สองแทงเข็มใต้สองห่วงค่ะ ฐานก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ แบบสุดท้ายแทงเข็มใต้ห่วงด้านหลังของโซ่ ฐานของงานจะเป็นลูกโซ่คล้ายกับด้านบนของลายถักเลยค่ะ ซึ่งจะเหมาะสำหรับทำชิ้นงานที่ไม่ต้องการทำขอบของงาน หรือลายริมรอบโซ่ฐานนั่นเองค่ะ เมื่อถักแถวแรกบนโซ่ฐานเสร็จแล้ว เราก็จะไม่ถักลงบนปมไหมตอนเริ่มต้นงานค่ะ แล้วก็จะหมุนพลิกงานเพื่อถักแถวต่อไป วิธีก็คือเราจะหมุนงานเข้าหาตัวค่ะ ให้ด้านผิดหันเข้าหาเรา แล้วจากนั้นก็จะถักโซ่เริ่มต้นแถวค่ะ จำนวนของโซ่เริ่มต้นแถวก็จะขึ้นอยู่กับแพทเทิร์นระบุ หรือขึ้นอยู่กับลายที่เราต้องการถักค่ะ เช่น ลาย X ก็จะใช้โซ่เริ่มต้นแถวจำนวนหนึ่งโซ่ ลาย T ใช้โซ่เริ่มต้นแถวจำนวนสองโซ่ และลาย F ใช้โซ่เริ่มต้นแถวจำนวนสามโซ่ค่ะ แต่ถ้าแพทเทิร์นระบุจำนวนโซ่เริ่มต้นแถวไว้แตกต่างไปจากนี้ เราก็ยึดตามแพทเทิร์นค่ะ ตรงนี้บีจะถักลาย X เพราะฉะนั้นก็จะถักโซ่เริ่มต้นแถวจำนวนหนึ่งโซ่ค่ะ บทเรียนวิธีถักงานแบบไปกลับก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โครเชต์ใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ